สวัสดีท่านผู้ชมครับพบกับสวนใจสั่งมา Channel อีกครั้งหนึ่งครับในวันนี้พบกันในยามเย็นนะครับของวันที่ยี่สิบสามนะครับเดือนกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับวันนี้พอดีเจ็บไหล่ด้านซ้ายครับท่านผู้ชม เอ่อเจ็บเมื่อวานนะครับแล้วก็ให้น้องซื้อยามาก็ดีขึ้นนะครับดีขึ้นนะครับซื้อยาคลายกล้ามเนื้อมากินนะครับก็วันนี้นะครับจะมานำเสนอในช่วงยามเย็นของสวนใจสั่งมาของเรานะครับว่าในช่วงเย็นแบบนี้บรรยากาศเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวทุกท่านพาทุกท่านไปชมกันนะครับ เดี๋ยวกลับกล้องสักครู่ ครับท่านผู้ชมครับก็ในช่วงยามเย็นครับเนี่ยก็จะมี ฟ้าครึ้มๆหน่อยครับของวันนี้นะครับฟ้าครึ้มๆนะครับเหมือนทำท่าจะตกครับ นะครับตอนนี้เวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกานะครับกว่าๆนะครับนี่นะครับ ตรงนี้ก็เป็นนานะครับที่ปลูกข้าวนะครับ แต่ว่าพอช่วงฤดูแล้งก็จะ ไว้มัดควายนะครับควายสามตัวนะครับก็ แต่แต่ส่วนที่มัดนะครับก็จะอยู่ฝั่งนู้นนะครับก็จะให้มีเขา มีมูลควายไว้นะครับตามนานะครับเพื่อเป็นปุ๋ยนะครับ นะครับก็ช่วงยามเย็นนะครับก็จะ เรียบๆง่ายๆนะครับตรงนี้ก็จะเป็นกระท่อมนะครับข้างบนนู้นก็จะเป็นโซลาร์เซลล์ครับท่านผู้ชมนะครับ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นคลองไส้ไก่สองข้างนะครับ คลองไส้ไก่ นะครับ ครับผมกันต่อครับเมื่อกี้สายเข้าครับ ครับก็ตรงนี้ก็จะเป็นคลองไส้ไก่สองข้างนะครับนี่ สองข้างตรงนี้ก็เป็นสระด้วยแล้วก็คลองไส้ไก่นะครับแล้วก็มุมนู้นก็จะเป็นสระ ไว้ดูดน้ำใช้นะครับนี่ นะครับก็จะเป็นทาง ทางนี้จะเป็นทางทิศตะวันตกนะครับเนี่ยเรากำลังเดินไปทางทิศตะวันตกนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นเศษหญ้านะครับเศษใบไม้ที่ผมตัด มานะครับพอดีพ่อแกไม่เข้าใจแกก็เลยเอามาไว้ตามตามทางนะครับจริงๆแล้วควรจะเอาไว้ที่นาเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ก็เลย แกก็ไม่เข้าใจก็เอามาไว้ตรงนี้นะครับก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวค่อยจัดการเขานะครับเนี่ยพวกเศษหญ้าอย่างเงี้ย นะครับเศษใบกล้วยนะครับก็เป็นปุ๋ยยังดีนะครับ ส่วนด้านข้างของเราก็จะปลูกหญ้าแฝกไปด้วยนะครับแล้วก็พร้อมต้นกล้วยนะครับต่างๆนะครับต้นมะพร้าวนะครับต้นพยุงยังมีฮะเนี่ย <laughs> นะครับ อันนี้ก็กระถินนรงค์นะครับนี่ต้นกระถินนรงค์ เกิดเองครับโตเร็วมากนะครับ นี่ก็จะเป็นสระที่เอาไว้ดูดน้ำใช้นะครับสระนี้ นะครับในช่วงฤดูแล้งก็ น้ำก็ค่อนข้างที่จะ ลดลงเยอะนะครับเนี่ยครับลดลงเยอะนะครับเดี๋ยวหาเงินมา เอา submerse มา ดี ซี มาใช้งานอยู่นะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็ ยังไม่แห้งเท่าไหร่ครับ นะครับ นี่ครับก็สองข้างทางก็จะ ปลูกพวกต้นกล้วยพวกต้นต่างๆนะครับ ลงไปถึงต้น มะม่วงครับมะม่วงนะครับ มะม่วง นะครับ อันนี้ก็มะม่วงหิมพานต์นะครับท่านผู้ชมนี่ตรงนี้นะครับกำลังออกดอกครับตอนนี้ หวังว่าวันนี้จะฝนตกครับดูฟ้าครึ้มมากเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสะพานที่เพิ่งทำใหม่นะครับที่เพิ่งได้ถ่ายทำคลิปไปก่อนหน้านี้นะครับตรงนี้นะครับ ลืมแนะนำครับตรงนี้นะครับ ก็จะมี ไฟโซลาร์เซลล์ครับไฟทางโซลาร์เซลล์นี่นี่นี่ นะครับก็ใช้งานอย่างดีนะครับ นะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันครับนี่ ไฟทางโซลาร์เซลล์อันนี้เอ่อห้าสิบวัตต์นะครับท่านผู้ชมตัวนี้นะครับ อ่าสอง เนี่ยเห็นไฟกระพริบนะครับ และอีกฝั่งนู้นครับนี่นี่นี่ ก็จะมีสองสามจุดด้วยกันนะครับตรงนี้นะครับ ก็ ไว้เพื่อให้มีแมลงนะครับเพื่อให้ปลาเขาได้กินนะครับ ครับ นี่ครับก็บรรยากาศยามเย็นครึ้มๆนะครับ ก็มี เอ่อ <laughs> ดูลืมชื่ออุตส่าห์ท่องมาอย่างดี เอ่อ ขี้เหล็กครับขอโทษครับขี้เหล็กนะครับก็จะพยายามคุมขี้เหล็กนะครับให้เขา ต้นเขาเตี้ยนะครับเพื่อจะได้จัดการเขาง่ายนะครับเวลาเอาไปทำกับข้าวนะครับก็จะได้เด็ดง่ายๆนะครับ นะครับ นี่ครับก็บรรยากาศค่อนข้างดีครับท่านผู้ชมนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะทำซุ้มเป็น ไม้เลื้อยนะครับอันนี้ อ๋อผมลืมชื่อนะครับเนี่ยต้นนี้นะครับต้นมีหนามนะครับต้นหนามนะครับ เออ ผมลืมชื่อเอามันออกจะรสเปรี้ยวๆนะครับท่านผู้ชมต้นนี้นะครับ ออกเปรี้ยวๆเวลาเอาไปผัด กับไข่นะครับไข่เจียวเนี่ยอร่อยนะครับ ผมลืมชื่อนะครับเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกชื่อเขา นะครับก็เป็นซุ้มนะครับไว้เป็นที่ร่มนะครับไว้ให้กับต้นไม้ตอนที่เราปลูกใหม่ๆนะครับ นี่นะครับ ก็เดินชมไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมนะครับ นี่ นะครับ ตรงนี้ก็ เอ่อสังเกตฝั่งนู้นนะครับท่านผู้ชมนะครับก็จะมีฟางนะครับก้อนฟางอยู่นะครับก็ตัวนี้ไว้ให้เอ่อเขาย่อยสลายแล้วก็ให้เป็น อาหารให้ปลานะครับนะเดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับ นี่ นะครับ ท่านผู้ชมดูมุมนี้ครับนี่ ตรงสะพานครับ มัน น่ารักมากเลยครับท่านผู้ชม นะครับ <laughs> อยากให้ทุกท่านได้มาเที่ยวชมนะครับที่สวนใจสั่งมานะครับ อันนี้ตรงนี้เป็นนานะครับนานะครับแต่ว่า เอ่อกำลังพัฒนาอยู่นะครับ ตรงนั้นเห็นเขียวๆนะครับนั่นน่ะเอ่อเป็นขาขาเหลืองเอ้ยขาขาวนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับนี่ไปเยอะเลยครับ ก็จะมีอ้อยด้วยครับเนี่ยมีอ้อยนะครับอ้อย ครับ อันนี้ก็กล้วยนะครับกล้วยนะครับ นะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับท่านผู้ชมนะครับ สวยงามนะครับท่านผู้ชม ถ้าเกิดว่ามีน้ำระบบน้ำดีเนี่ยผมเชื่อมั่นว่าสวนแห่งนี้ ดีดีแน่นอนเลยครับนะ อ่ะตรงนี้นะครับแนะนำนิดหนึ่งตรงนี้นะครับก็จะเป็น เอ่อที่พักน้ำนะครับพอดีเราปลูกอะโวคาโดนะครับ ต้นนี้นะครับทีนี้ไม่มีน้ำนะครับก็เลย ต่อน้ำมาแล้วก็พักน้ำไว้ตรงนี้นะครับเวลาเราผ่านไปผ่านมาก็เดินรถนะครับทุกเช้าทุกเย็นนะครับก็ เป็นการประหยัดอย่างหนึ่งนะครับตอนแรกๆเขา เขาไม่จะไม่ไม่เกิดแล้วครับท่านผู้ชมนะครับผมก็ เลยเอา ถังน้ำนะครับมาแล้วก็เปิดน้ำใส่นะครับไว้รถเขานะครับ นี่ฮะ นี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นท่อ พี วี ซี เก่านะครับเอ่อพอดีเดินระบบน้ำ โดยที่เราใช้ระบบน้ำที่ไม่ต้องเอ่อต่อกาวนะครับ ต่อกาวนะครับเพราะว่าเราจะสามารถเคลื่อนย้ายเขาได้นะครับ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นคลองไส้ไก่นะครับท่านผู้ชมนะครับ นี่ก็ ตรงนี้เป็นไม้เอ่อ ต้นมะพร้าวนะครับที่เขาตัดนะครับแล้วก็ขอเข้ามานะครับขอเข้ามานะครับก็เลยเอามาทำเป็นสะพานนะครับพร้อมทั้งตรงนู้นตรงนู้นก็จะเป็นเอ่อ ฟางนะครับก้อนฟางนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมให้ดูนะครับก้อนฟางนี้ก็ทำเป็น เอ่ออาหารปลาเช่นกันนะครับ นี่ฮะ นะครับอันนี้ก็จะเป็นกระท่อมน้อยๆนะครับ ไว้ นั่งเล่นนะครับ นี่ครับก็เป็นลักษณะแบบนี้นะท่านผู้ชมก็ ของสวนใจสั่งมาของเรานะครับ ตรงนี้ก็เป็นแนวป่าครับเป็นทั้งแถบเลยครับประประมาณสัก ไร่กว่าๆครับเนี่ยตรงนี้ครับไร่สองไร่ได้ครับตรงนี้เป็นป่ายางนาบ้าง พยุงนะครับสักทองนะครับ เอ่ออะไรอีกอะไม้แดงนะครับท่านผู้ชมตรงนี้มุมนี้นะครับ ส่วนมุมนี้ก็เป็นแนวรั้วนะครับแล้วก็จะเป็นไม้ยูคาด้วยนะครับ นี่นะครับ ก็ธรรมชาติสดชื่นครับช่วงเย็นยามเย็นนะครับ ก็ได้กรองเอ่อ ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะครับที่มากับพวกควันพวกอะไรนะครับเราก็ได้สูดอากาศบริสุทธิ์นะครับในในส่วนของเราแห่งนี้นะครับ นะครับก็ฝากทุกท่านที่ ปลูกต้นไม้นะครับอย่าลืมนะครับไม้ใช้สอยนะครับไม้ใช้สอยนะครับเป็นไม้ยูคาก็ช่างนะครับหรือเป็นไม้ไผ่นะครับนี่นี่ไม้ไผ่ นะครับเป็นไม้ใช้สอยอย่างดีนะครับ สามารถทำโรงเรือนต่างๆได้นะครับก็ อย่าลืมนะครับต้องมีไว้นะครับตามสวนหรือตามไร่ตามนานะครับมีไว้ใช้สอย นะครับ ก็เหมือนตอนนี้ก็เริ่มเหมือนอุโมงค์แล้วท่านผู้ชมครับเหมือนอุโมงค์นะครับ ก็อันนี้ก็เป็นยังเป็นใบไผ่ครับท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวผมจิบให้ดู นะครับใบไผ่นะครับ ใบไผ่เนี่ย ทำเป็นปุ๋ยหมักอย่างดีเลยครับท่านผู้ชมนะครับก็สามารถที่จะเอาไปใช้ทำเป็นปุ๋ยได้นะครับ เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมบอกหลานนะครับว่าพรุ่งพรุ่งนี้ให้กวาดกวาดแล้วก็เอาไปลงที่นานะครับที่ผมชี้บอกเมื่อกี้นะครับ เป็นประโยชน์ได้นะครับ เนี่ยครับเหมือนอุโมงค์เลยครับเนี่ย นะครับเออส่วนไม้ยูคาเนี่ยครับมีแต่ลำโตๆครับลำใหญ่มากพอดีเราจัดการไม่ทันนะครับก็เลย เดี๋ยวจะให้เอ่อ ชาวบ้านนะครับเขามาเหมาซื้อเอานะครับเหมาซื้อเพราะว่าต้นใหญ่มาก เราแบกไม่ไหวครับเนี่ย นะครับก็ ส่วนต้นเล็กๆนะครับเราก็เก็บไว้นะครับเพื่อจะเอามาทำเป็นไม้ใช้สอยนั่นเองนะครับ นี่ครับก็ต้นยางนานะครับ ตรงนี้เต็มเลยนะครับท่านผู้ชม นะครับ ก็มีความสุขนะครับในการชมสวนนะครับท่านผู้ชม นะครับก็อยากให้ทุกท่านมีไอเดียนะครับในการอนุรักษ์ธรรมชาตินะครับหรือทำเกษตรทฤษฎีใหม่เนี่ยเอาไป ทำตามนะครับท่านผู้ชมหรืออาจจะ ทำเป็นแบบอย่างนะครับเป็นตัวอย่างก็ได้นะครับ นะครับตรงนี้ก็เป็นโซนแรกๆที่ผมปลูกนะครับ ก็โตหมดแล้วนะครับตรงนี้นะครับ หลักๆก็จะเป็นไม้ ไม้พยุงนะครับท่านผู้ชมโอเค ครับโอเคครับท่านผู้ชมก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะครับเดี๋ยวก็จะได้ทำคลิป ต่างๆนะครับให้ทุกท่านได้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับขอสวัสดีครับ